สวัสดีครับ วันนี้ One Day Trip นะฮะผมก็เลย มาเลือกใช้บริการที่ BTS นะฮะมาซื้อ ตั๋วเดินทางแบบ One Day Pass นะครับผม 150 บาท มาซื้อที่เคาน์เตอร์ที่สถานีอโศกนะครับผมวันนี้จะเริ่มต้นเดินทางกันที่สถานีอโศกนะครับ BTS อโศกได้มาแล้วนะครับ One Day Pass ตั๋วเดินทางแบบ 1 วันฮะ150 บาท วันนี้จะเริ่มต้นที่สถานีอโศกนะครับผมก็วางแผนว่าจะไป ที่หอคอยสมุทรปราการนะครับผมก็สแตมป์ทางเข้านะครับ ไปทางเคหะนะครับผมก็ตอนนี้ถึงปากน้ำแล้วนะฮะสถานีปากน้ำ BTS ปากน้ำ เนื่องจากว่าสถานี BTS ปากน้ำ กับหอคอยนี่อาจจะต้องเดินทางสัก นิดนึงนะครับผม ตอนนี้ถึงแล้วนะฮะหอคอย สมุทรปราการนะครับผม ช่วงนี้นะฮะยังเป็นช่วงที่ให้เปิดเข้าชมฟรีอยู่นะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมก็ มาถึงแล้วก็สามารถเดินเข้าที่ประตูนะฮะ ก็มีน้ำดื่ม บริการฟรีนะครับผม ก็เดินเหนื่อยๆก็สามารถมารับน้ำดื่มดื่มได้ฟรีนะฮะมีรถ เข็นให้กับผู้สูงวัยนะฮะได้ใช้บริการด้วยนะครับผม มาถึงแล้วก็สามารถไปขึ้นลิฟต์นะฮะไปจุดชมวิวทัศนียภาพชั้นที่ 23 นะครับผม ก็เดินตรงเข้าไปเลยนะครับผม ลิฟต์จะอยู่ด้านขวามือนะครับผมมีลิฟต์อยู่ 2 ตัวซ้ายขวานะครับผมก็สามารถ กดเรียกลิฟต์ได้เลยนะครับผมมาถึงแล้วนะฮะ ก็เข้าไป จากชั้น 1 นะฮะจะตรงดิ่งไปเลยนะฮะชั้นที่ 23 นะครับผม ช่วงนี้วันธรรมดานะผมมาวันพฤหัสนะครับผมคนอาจจะยังไม่เยอะนะครับผม ลิฟต์ก็นำพาเราเข้าไปที่ชั้น 23 นะครับผม ถึงแล้วนะครับผม ออกจากลิฟต์สามารถเดินไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับผมมาทางซ้ายก่อนนะครับผม ก็โอ้โห ภาพอะไรที่เห็นห้องน้ำนะฮะห้องน้ำหญิงซ้ายชายขวานะครับผม ก็เดินออกมาก็จะเห็นวิวมุมสูงของเมืองสมุทรปราการนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผมมองไปได้ไกลเลยฮะวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผม ข้างหน้าก็เป็น ทางรถไฟฟ้า BTS นะครับที่เรามาเมื่อกี้เนาะ ภาพมุมสูงสวยนะครับผม ตอนที่ผมมาก็เป็นเวลาอยู่ประมาณ 10 โมงเช้ากว่าๆนะฮะเพราะที่นี่เปิดให้บริการ 10 โมงเช้านะครับผม คนก็อาจจะ มีบ้างประปรายนะครับผมก็อาจจะยังไม่เยอะถ้าวันธรรมดานี่เดินได้สบายๆเลยนะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์จะ คนน่าจะเยอะนะฮะเพราะช่วงนี้ ยังไม่มีการเก็บค่าบริการขึ้นมาชม นะฮะที่หอคอยนะครับผม มองไปไกลๆก็จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผม เป็นครั้งแรกนะที่ผมมาเพราะว่า ผมมาจากลำพูนเมื่อวานนะครับผม ก็มาถึง ลำพูนไม่ใช่มาถึงกรุงเทพเมื่อคืนนะครับผม ตอนเช้าวันนี้ก็ว่างนะก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลย วางแผนว่าเราจะเที่ยวแบบ one day trip นะฮะก็เลย ลอง search ดูสถานที่ต่างๆแนวรถไฟฟ้า BTS ว่ามีอะไรบ้างก็หนึ่งในนั้นนะฮะก็คือที่นี่เลยนะฮะที่แรกที่ผมมาก็คือ หอ ชมนะฮะสมุทรปราการนะครับผม ก็สามารถเดินได้ แบบ360องศาเลยนะฮะบนรอบ ตรงนี้เลยนะครับผม ก็จะได้เห็นวิว เมืองนะครับผมมุมสูงได้ทั่วเลยนะครับผม360องศา ข้างหน้าก็คือสถานี BTS ปากน้ำที่ผม ลงเมื่อกี้แล้วก็ต้องเดินมานะฮะก็จะเห็นว่าระยะทางอาจจะ พอสมควรนะครับผมถ้าใคร เดินไม่ไหวก็อาจจะเรียกรถแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้นะฮะอันนี้เป็นทางเดินสกายวอล์กในอนาคตที่จะเปิดให้บริการเชื่อมจากสถานี BTS ปากน้ำตรงมาถึงหอคอยเลยนะครับผมแต่ช่วงนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับผม ผมลองกดดูนะฮะจากอโศกมาปากน้ำเนี่ยถ้าเราไม่ได้ซื้อตั๋ว One Day Pass ก็ค่าโดยสารก็คือ50 บาท ถ้าไปกลับก็100 บาทละ จากสถานีปากน้ำผมนั่ง BTS มาลงสถานีพร้อมพงษ์นะฮะก็มาแวะ M Square M Quartier นะครับผม ก็ที่นี่มี M Quartier M Emporium M Sphere นะครับผม ก็ผมเป็นลูกค้า DTAC Blue Member ก็ลองมาใช้ที่ True Sphere นะฮะก็มีกาแฟน้ำดื่มให้ฟรีให้สำหรับลูกค้า Blue Member หรือ True Black Card นะครับผม ก็มา พักเหนื่อยก่อนนะครับผมก่อนเดินทางต่อ บรรยากาศของ M Quartier ก็สวยงามนะครับผมก็มีการตกแต่ง นะครับประดับประดาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะครับผมก็มีต้นคริสต์มาสเยอะเลยนะครับผมอันนี้ Emporium นะครับผม จาก M Quartier เมื่อกี้เดินตรงข้ามมาก็เป็น Emporium นะครับผม ก็สวยงามคนเดินที่สกายวอล์กก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม นักท่องเที่ยวเมื่อกี้เดินสวนกันนี่แทบไม่รู้เลยว่าเป็น ชาวต่างชาติเนาะเพราะว่า ถ้าเขาไม่พูดนี่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นชาวต่างชาตินะเพราะว่า หน้าคล้ายๆคนไทยเลยนะครับผม ก็จาก M Quartier Emporium นะฮะมี Skywalk นะเชื่อมไปยัง M Sphere นะครับผม ก็ตอนนี้ ผมกำลังจะเดินไปที่ M Sphere นะครับผมเพราะว่าเป็นห้างเปิดใหม่เนาะเห็นหลายคนก็โพสต์ลงโซเชียลกันก็เลยจะเข้าไปดูสักหน่อย M Sphere นะครับผมถึงแล้วนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ คนค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวลองเข้าไปกันนะครับผม ที่นี่ตกแต่งด้วยต้นไม้เยอะเลยนะครับผม M Sphere ให้ความสดชื่นรื่นรมนะต้นไม้เยอะเลยนะครับผม ถ้าใครชอบโอ้โห ถ้าเป็นสายถ่ายรูปนี่ ถูกใจเลยนะครับผม บรรยากาศ โอ้โห ผมเห็นนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับผมเดินลงจากสกายวอล์กลงมาชั้นล่างสุดก็มาถ่ายรูปต้นคริสต์มาสต้นใหญ่เลยนะครับผม สูงโอ้โหน่าจะหลายสิบเมตรเลยนะครับผม ต้นคริสต์มาส ทางเข้าก็มีหลาย ทางเข้านะฮะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปต้นคริสต์มาสกันก่อนนะครับผม สูงมากเลยนะครับผมสวยด้วย อันนี้ก็เป็นทางเดินอยู่ชั้น2ชั้นเดียวกับทางเชื่อมสกายวอล์กเมื่อกี้นะฮะก็ มีการใช้ ไฟที่ทางเดินนะสวยด้วยนะครับผม ผมก็เลยถ่ายมา ที่นี่นี่เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปมากเลยนะครับเพราะว่า มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับผม ถ่ายไม่หวัดไม่ไหวนะครับเพราะว่า เขาดีไซน์เขาตกแต่งได้สุดยอดเลย M Sphere ผมเห็นหลายคนนะฮะ โพสต์ลงโซเชียลก็อยากมานะวันนี้ก็ได้มาสมใจแล้วนะครับผมก็ไหนๆเราก็ซื้อตั๋ว BTS One Day Pass ตั๋วเที่ยวเดียวแล้วก็ขึ้นลงทุกสถานีเลยนะจากพร้อมพงษ์ผมก็ ตรงมาที่อโศกต่อนะครับผมเพราะว่า อโศกผมจะมาแวะทานข้าวมื้อเที่ยงที่นี่นะฮะได้ข่าวว่า Terminal 21 นี่ มีศูนย์อาหารราคาย่อมเยานะฮะอยู่ชั้น 5 ก็เลยจะไปดูสักหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะฮะก็ จากสถานีอโศกตรงดิ่งเข้ามาที่ศูนย์การค้า Terminal 21 นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้น บันไดเลื่อนนะฮะ บันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดนะฮะตรงดิ่งจากชั้น 1 มาชั้น 3-4 เลยนะฮะถึงแล้วนะฮะศูนย์อาหารที่ได้ชื่อว่าราคาย่อมเยานะฮะย่อมเยาอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ก็กับข้าว อ๋อไม่แพงนะฮะหลัก10 10 20 30 40 ผมเลือกอาหาร 2 อย่างนะฮะ 2 อย่างนี้ 34 บาทนะครับผม โอ้โห แม่เจ้า 2 อย่าง 34 บาทถูกกว่าข้างนอกอีกนะฮะ รายการแต่ละอย่างนี่ 20 25 30 35 มิน่านักท่องเที่ยวหรือว่าคนชั้นศูนย์อาหารนี่เต็มเลยนะฮะ หาโต๊ะหาเก้าอี้นั่งแทบจะไม่ค่อยมีนะฮะ ต้องรีบหาที่นั่งไปก่อนนะฮะ ใครมีเพื่อนนี่ก็ให้เพื่อนจองโต๊ะไว้ก็ดีนะครับผม พอดูแล้วราคาอาหารนี่โอ้โห 27 35 32 นะฮะ โอ้โห ถือว่าราคาใช้ได้เลยนะครับผม ถ้าใครมาสถานีอโศกนะ มาที่ห้าง Terminal 21 มาฝากท้องได้ที่นี่นะฮะ ศูนย์อาหารนะฮะ ก็ทานเสร็จแล้วก็มาต่อที่สยามเลยนะครับผม สยามผมมาสยามพารากอนนะฮะ แต่ยังไม่ลงไปนะฮะ ก็ว่าจะต่อไปสายใต้เนาะ สายทางบางหว้านะฮะ สายทาง S นะฮะ ก็มาลงที่ช่องนนทรีก่อน จากสยามมาช่องนนทรีเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ซื้อตั๋ว One Day Pass ก็ 28 บาทนะ ผมลงจากสถานีช่องนนทรีก็มาเช็คอินถ่ายรูปที่ตึกที่สูงที่สุดนะฮะ ที่เคยสูงที่สุดในประเทศไทยนะฮะ นั่นก็คือตึกมหานครทาวเวอร์นะครับผม King Power มหานครทาวเวอร์นะ ตึกที่สูงที่สุดนะฮะ สวยงามนะครับผม ก็หลายคนก็เคยขึ้นไปข้างบนแล้วนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราเวลาอาจจะยังไม่เยอะพอนะฮะ ก็มาถ่ายรูปไว้ก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับผม วันนี้มาถ่ายรูปเช็คอินนะฮะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปสถานีอื่นต่อ จากตึกมหานครถ่ายรูปเสร็จแล้วนะฮะ ก็ผมจะไปสะพานข้างหน้านะฮะ ข้างหน้าเป็นตึก Empire State นะครับผม จาก BTS ช่องนนทรีนะฮะ จะมี Skywalk ให้เราเดินไปถ่ายรูปจุดแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งนะครับผม เขาเรียกว่าเป็นสะพานลอยใช่ไหมครับ เห็นหลายคนโพสต์ลงโซเชียลหรือมิวสิกวิดีโอก็ใช้สถานที่ตรงนี้มาเป็นที่ถ่ายทำเนาะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็อย่างนี้เลยนะครับผม ก็เป็นสะพานแขวนอย่างนี้นะฮะ สวยงามนะครับผม ก็หลายคนถ่ายรูปผมก็เลยอยากมาถ่ายบ้างนะครับผม วันนี้ก็ได้มาสมใจแล้วนะครับผม ก็มาลงที่ BTS ช่องนนทรีเดินสกายวอล์กมาก็ถึงเลยนะครับผม มี background เป็นตึกสำนักงาน Empire State นะฮะ Empire Tower นะครับผม ก็อยู่ตรงนี้ถ่ายรูปได้สนุกเลยนะครับผม ก็โพสต์ลงโซเชียล Facebook ตามระเบียบนะครับผม ก็บรรยากาศดีนะฮะ ร่มรื่นด้วย เพราะว่าวันนี้แดดไม่ออกนะครับผม ก็มีความครึ้มๆด้วยนะครับผม เย็นสบายเลยนะฮะ ลมก็ถือว่าพัดแรงใช้ได้นะฮะ เย็นเลยนะครับผม ไม่ร้อนนะครับผม สวยงามนะครับผม ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาก็ อยู่ให้จุใจสักหน่อยนะฮะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้อง กลับไปที่ BTS ช่องนนทรีต่อไป ปลายทางที่บางหว้านะฮะ BTS สาย S ตรงนี้ก็จะสิ้นสุดที่บางหว้านะครับผม ผมก็เลย ลองมาดูวิวสักหน่อยว่าบางหว้าเป็นอย่างไร ลองกด บางหว้าไปธนบุรีก็ 20 กว่าบาทเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ จะ นั่งจาก BTS บางหว้านะฮะ ไปต่อนะครับผม เพราะ BTS ตรงนี้มันสิ้นสุดที่บางหว้าเนาะ คนก็อาจจะยังไม่ได้ขึ้นกันนะครับผมก็มีไม่กี่คน ลองแวะตลาดพลูนะครับ เพราะว่าตอนแรกว่าจะไปเดินตลาดพลูหาของกินสักหน่อย แต่ว่าดูแล้วน่าจะไม่ทันนะเวลาไม่พอนะ ก็ จากตลาดพลูมา BTS กรุงธนบุรีนะฮะ BTS กรุงธนบุรีเนี่ยจะเป็นสถานีที่เชื่อมต่อระหว่าง BTS สายสีทองเนาะ เพื่อที่จะไปไอคอนสยามนะครับผม แต่ว่า BTS ที่จะไปไอคอนสยามสายสีทองเนี่ยไม่ได้ร่วมกับOne Day Pass นี้นะฮะ ก็อาจจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะฮะ ผมก็เลยไม่ไปนะครับ ผมก็ เห็นอยู่ไกลๆนะครับ เป็นไอคอนสยาม แล้วก็ตึกแมกโนเลียนะฮะ ทางโน้นนะครับผม ก็เอาไว้โอกาสหน้าค่อยไปไอคอนสยามแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ นั่ง BTS ธนบุรีมา BTS สะพานตากสินก่อนนะครับผมก็ได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาถ่ายรูปเอาไว้ก็พอเนาะวันนี้ สวยนะครับผม จาก BTS ธนบุรีมา BTS สะพานตากสินนะครับผม ข้างล่างรถก็ติดเลยนะครับผม ใครใช้ BTS ก็สบายเลยนะครับผม วิวสวยนะครับผม ตึก เยอะเลยนะฮะข้างหน้า เห็นตึกมหานครไกลๆนะฮะ ตึก Empire State ไกลๆนะครับผม ผมก็เลยขอลองลง BTS สะพานตากสินสักหน่อยเพื่อถ่ายรูปเนาะ ก็วิวสวยนะครับผม ถ่ายรูปสวยเลยนะครับผม ท้องฟ้าก็ สดใสนะครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยของท่าน
สวยเลยนะครับผม
ขอความร่วมมือ
จาก BTS สะพานตากสินผมก็
ใช้
ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ่ายรูปอะไรนิดหน่อยก็
Attention please.
จะไปลงสถานีศาลาแดง นะฮะ เพราะว่าที่สถานีศาลาแดงสามารถเดินไปนิดหน่อยก็สามารถไป สวนลุมพินี เพราะว่าตอนนี้ที่สวนลุมพินีกำลังมีงานกาชาด100 ปีนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะ5 โมงเย็นแล้วนะครับผม
ว่าลง
ก็เลย
ก็ช่วงได้
ลงสถานีศาลาแดงเพื่อเดินเท้าข้างล่างนะครับ ไปสวนลุมพินีนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มีงานกาชาด100 ปีนะฮะ ไฟก็ เริ่มประดับประดาแล้วนะครับผม ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆสักหน่อยนะครับผม คนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม เบียดเสียดกันนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ผมถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆตึกสวยๆไฟสวยๆก่อนนะครับผม สวยใช้ได้เลยนะครับผม ก็มาครั้งแรกอีกเช่นกันนะฮะสวนลุมพินีนะฮะ ก็มาเจองานกาชาด100 ปีพอดีเลยนะฮะช่วงนี้ 8-18 ธันวาคมก็งานกาชาด100 ปีที่สวนลุมพินีนะฮะ สวยมากเลยไฟประดับประดานะฮะ คนเยอะมากเลยนะครับผม บรรยากาศคึกคักเลยนะครับผมก็ ใครมาก็สามารถมาลงที่สถานี BTS ศาลาแดงได้นะฮะแล้วก็เดิน เท้าข้างล่างมาอีกนิดหน่อยนะฮะ ผมขอเก็บภาพบรรยากาศงานกาชาด100 ปี นะฮะ ตอนแรกว่าจะเดินเข้าไปชมงานกาชาดในสวนลุมพินีสักหน่อยแต่เห็น จำนวนคนที่เดินแล้ว น่าจะไม่ไหวฮะเวลาไม่พอนะฮะเพราะว่านี้มืดแล้วนะฮะใกล้ค่ำแล้วนะฮะตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงนะฮะแต่มืดแล้วนะครับผม มืดเร็วนะเพราะว่าฤดูหนาวอากาศจะ เย็นสบายแล้วก็มืดเร็วนะครับผมถ่ายรูป เก็บความสวยงามไว้นะครับผม ก็ใครที่จะมางานกาชาด100 ปีก็มีถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะครับผม จาก สวนลุมพินีเดี๋ยวผมกลับไปขึ้น BTS ศาลาแดงต่อนะครับผม ก็จากสถานีศาลาแดงก็ว่าจะไปที่ สยามต่อนะครับผมเพราะว่า ก่อนจะมานี่ไม่ได้แวะที่สยามเนาะ ก็เดี๋ยว อยู่สวนลุมพินีสักพักหนึ่งก็ จะขอกลับไปขึ้น BTS ที่ศาลาแดงต่อ สถานีศาลาแดงตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ เกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับผม คนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่จะรอขึ้น BTS ผมจะขึ้น BTS ไปสยามนะฮะมาลงที่สยามก็ ออกมาชมความสวยงามที่สยามพารากอนนะครับผม สยามพารากอนนี่ก็บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับผมมีการประดับไฟต้นคริสต์มาสนะฮะเพราะตอนนี้มันก็จะเริ่มเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาส และสวัสดีปีใหม่ Happy New Year แล้วนะครับผมก็ไฟสวยงามนะครับผมก็ถ่ายรูปไม่พลาดเลยนะฮะก็การถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผมผู้คนก็เยอะเลยนะครับผม ต้นคริสต์มาสที่หน้าสยามพารากอนก็สวยนะครับผม การประดับไฟก็สวยงามนะครับผม ตอนนี้มีการเล่นดนตรีสดอยู่ที่หน้าห้างสยามพารากอนด้วยนะครับเพราะว่า น่าจะให้เข้ากับบรรยากาศ เนาะเทศกาลแห่งความสุขที่ใกล้จะมาถึงนี้แล้วนะฮะวันคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลปีใหม่นะฮะผู้คนเยอะเลยนะครับผมมาถ่ายรูป นะ เป็นห้างที่สวยงามมากเลยนะฮะสยามพารากอน ใครที่อยากมาชมความสวยงามก็มาได้นะครับผมช่วงนี้ อากาศก็ไม่ร้อนนะฮะเย็นสบายเลยนะครับผม สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่นะฮะ อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม วิวนี้ก็สวยนะครับผม มีรถไฟฟ้า BTS อยู่ข้างหน้านะฮะ คนเยอะมากเลย ดนตรีก็เพราะนะครับผม ได้เวลากลับแล้วนะครับผม เพราะว่านี่เริ่มดึกแล้วนะฮะ ก็สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่นะฮะ ก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับผม อันนี้วิวจากสถานี BTS สยามนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมรอรถไฟ นะฮะ เพื่อที่จะไป อโศกนะครับผม สวยงามนะครับผม ก็จากสยามจะไปอโศกนะครับผม ก็มาแล้วนะครับผม ก็ถึงสถานีอโศกนะฮะแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 2 ทุ่มแล้วนะครับผม ก็เหนื่อยมาทั้งวันเลยวันนี้นะฮะ one day trip นะฮะ สถานีต่างๆของ BTS นะครับผม ก็ได้เวลากลับที่พักแล้วนะครับผม ก็ถ่ายรูปนะฮะ เป็นที่ระลึกนะครับผม ที่ Terminal 21 นะครับผม ก็วันนี้สนุกมากเลยนะครับผม ใครที่อยากมาเที่ยวแบบผมนะฮะ one day trip ด้วย One Day Pass ของ BTS นะฮะ ก็ เที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวของสถานี BTS นะครับผม